โอ้ยกระดิ่งน้อง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้เนาะ ล่าสุดเว้ยบี้เห็นคอมเมนต์ว่าบี้อะหน้าเด็กมาดูไม่น่าเชื่อถือบี้ก็แบบว่าอะไรวะ <laughs> คือแบบฉันเกิดมาหน้าเด็ก ฉันผิดด้วยเหรอ ยังไง แต่ว่าบี้ไม่สนใจหรอกนะคะ <laughs> เพราะว่าคือ เรารู้ตัวว่าเราเป็นยังไง แล้วก็ มันก็เป็นคอมเมนต์ที่ตลกดีค่ะ ก็คือการหน้าเด็กมันก็ดีเนาะ แต่จริงๆถามว่าอายุน้อยไหม ก็อายุน้อยอยู่นะคะ ก็คือแบบจริงๆอายุมันไม่ได้บ่งบอกวุฒิภาวะเนาะ <laughs> ก็ตลกเนาะ ตลกดี แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามา support ช่องอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ วันนี้บาร์บี้จะมาอ่าน Random Reading ในช่วงนี้อ่ะมีแต่ Random เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ หัวข้อนะคะ หัวข้อ เอาเป็นแบบข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณวันนี้เลย คืออัปเดตความรู้สึกนู่นนี่นั่น แต่ว่าบี้อยากได้แบบอารมณ์แบบ dialogue เลยนะ ข้อความที่แบบเขาอยากจะสื่อสารกับคุณ หรือว่าอยากจะบอกคุณวันนี้เลยนะคะ ถ้าเขาพูดได้กับคุณนะคะ ก็จะเป็นแบบ dialogue นิดนึง การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ของบาร์บี้นะคะ ช่องของบาร์บี้ก็จะเป็นในเรื่องของแบบ ชำนาญเนาะ หรือว่าส่วนมากเนี่ยในไพ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากชำนาญเรื่องรักสามเศร้าหรอกเนาะ รักสามเศร้านะคะ มือที่สามเรื่องของ อะไรอะแฟนเก่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์นั้นนะนี่บอกไว้ก่อน แล้วก็ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ add ไลน์มาเลย ไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนจะมีแบบโทรคุยอัดคลิป แบบพิมพ์ถามตอบนะคะ แล้วก็บี้เคมการันตีเลยนะคะว่าค่ายของบี้หรือว่าแม้กระทั่งตัวบี้เองเนี่ยแหละ จะเป็นคนที่ตอบชัดเจนมากๆนะคะ คือคุณเสียตังค์มาคุณได้รับคำตอบแน่นอน บี้ไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นเป็นยังไงหรือว่าคิดยังไงนะคะ แต่บี้เป็นคนพูดตรงๆ ก็คือถ้าใคร อยากที่จะได้ความจริงโดยที่ไม่บิดเบือนหรืออะไรนะคะ ก็บี้การันตีนะคะ 100% ว่าบี้ตอบตรงแน่นอนนะคะ พูดจริงแน่นอน ไม่มีบิดเบือนหรือว่าไม่มีความคลุมเครือแน่นอนนะคะ ถ้าคุณอยากได้คำตอบนะ ส่วนใครที่อยากเรียนคลาสนะคะ ตอนนี้ลงได้ 21 วันลืมแฟนเก่ารีวิวมาแล้วเนาะไพ่ยิปซีใครที่อยากมีเงินนะคะ ใครที่แบบอยากมีรายได้เนาะ เอาจริงอาชีพนี้คือไม่ได้แบบ not bad นะคะทุกคน รายได้นี่ก็คือแสนอัพนะคะละแสนอัพนะคะ ไม่ได้แบบว่า กระจอกกระจอกนะคะ อยู่บ้านสวยๆนะ ใครที่แบบมี IG Instagram หรือ Facebook ของบาร์บี้ก็จะเห็นว่าบาร์บี้แบบ ชีวิตไม่ค่อยได้ทำงานนะคะ มีแต่เที่ยวบ้าง แล้วก็อาจจะแบบ มันเหมือนได้ work life balance นะคะ ใครที่อยากสนใจอยากเรียนนะ อยากรู้ว่าบาร์บี้อัพค่าตัวยังไง ถ้าใครอยากรู้ว่าค่าตัวของบาร์บี้เท่าไหร่นะคะ ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดดูดวงได้ ทำไมบาร์บี้ถึงได้ค่าตัวเท่านี้ แล้ว รายได้แสน up up เนี่ยมันต้องทำงานกี่ชั่วโมงนะคะ บี้บอกเลยว่าวันหนึ่งบี้ทำงานไม่เคย บางวัน1ชั่วโมง2ชั่วโมง บางวันไม่ทำเลยนะคะ หรือว่ามากสุดก็ 5-6 ชั่วโมงก็ลาแล้วนะคะน้อยกว่ามาตรฐานงานประจำด้วยซ้ำใครที่อยากมีรายได้นะ แนะนำลงเรียนคลาสไพ่ยิปซีนะคะ ส่วนคลาสราคาพิเศษนะคะ ราคาไม่ถึงพันจะมีไพ่คลาสยาเสน่ห์รักกูหลงกูคลาสล้างแค้นแฟนเก่าคลาสไพ่พระพิฆเนศแล้วก็ไพ่ Romantic Angel นะคะ ลองมาถามรายละเอียดกันได้เนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นหลังอะ ข้อความ dialogue อันนี้บี้ขอเป็น dialogue เลยนะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณถ้าเขาพูดกับคุณได้นะวันนี้ เอาใหม่นะคะแป๊บนึง ขอตั้งจิตใหม่ เจ็บ พลังงานของคุณนะคะ ลองเช็คว่าพลังงานตรงไหม นี่ว่าคุณกับเขาอาจจะหันหลังให้กันแล้วนะคะ ไม่ได้สื่อสารกันแล้ว หรืออาจจะคุยกันน้อยมาก นะ ถ้าพลังงานตรงเนี่ย มีใครสักคนหนึ่ง เดินหนีจากความสัมพันธ์นะคะ แบบไม่ติดต่อ ไม่สื่อสาร เดินหนีไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไปต่อในความสัมพันธ์หันหลังให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนคุยกับเขาอาจจะเหมือนแบบอารมณ์แบบพี่ว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแปดถ้วยมา2ใบอะน่าจะเหมือนแบบเบรกอะเบรกความสัมพันธ์หรือว่า พักไปเลยแบบอารมณ์หนีอะค่ะไม่ออกมาอธิบายด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนอารมณ์แบบอยู่ดีๆก็บล็อก การสื่อสารไปหรืออยู่ดีๆก็ห่างหายกันไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เท่าที่บี้ดูเนาะ แล้วถามว่าพลังงานของเขาสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร โอเค ต้องเป็น dialogue ใช่ไหมเนี่ย โอเค บอกว่าเธอ เรารู้สึกว่าเราทำผิดนะ เราทำผิดที่ เรารู้สึกเสียดาย เราไม่มั่นใจตอนเนี้ย พลังงานของเราตอนเนี้ยความรู้สึกของเราอะเราไม่รู้เว้ยว่าสิ่งที่เราตัดสินใจทำลงไปอะ ในการที่อาจจะทิ้งเธอไว้อยู่แค่คนเดียวหรือว่าปฏิเสธเธอหรือว่าหันหลังให้กับเธอหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่พยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อหรือว่าปฏิเสธในสิ่งที่เธอต้องการที่จะสื่อสารกับเราหรือว่าสิ่งดีๆที่จะมอบให้เราเราเลือกที่จะไม่อธิบายเลือกที่จะหันหลังเลือกที่จะ ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไว้ตรงนี้หรือ ทิ้งเรื่องของเธอออกไปเนี่ยเราไม่แน่ใจวันเนี้ยเรามานั่งคิดกับตัวเองนี่ สองดาบขึ้นมาสองใบเรามานั่งรู้สึกกับตัวเองว่าเราได้ตัดสินใจถูกไหมเพราะว่าหลังจากที่ เราสองคนหันหลังให้กันน่ะหรือว่า คุณอาจจะมีปัญหากันแล้วไม่ได้เคลียร์กันนะคะ เรารู้สึกมาตลอดเลยนะว่าเราไม่มั่นใจว่าเราตัดสินใจถูกไหมเรากลับกลายเป็นอ่อนไหวจังเลยกับเรื่องนี้แล้วเรา หลายๆครั้งที่เราแวบเข้ามาคิดถึงเรื่องของเธอตลอดในหัวของเราว่าเราตัดสินใจถูกหรือเปล่าในการที่เราทำไปแบบนั้น ตัวของเราเองอะเรามีเรื่องในอดีตบางอย่างที่ เราต้องเคลียร์พลังงานของตัวเองเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะ ผูกมัดกับใครหรือเรายังต้องการได้อิสระจากตรงนี้อยู่เพราะว่าเราไม่อยากที่จะดึงเธอมา อยู่ในบ่วงของอาจจะเป็นรักสามเศร้ามั้งไม่ว่านะหรือว่า เราไม่อยากที่จะทำให้เธอต้องมานั่ง toxic กับเราอะหรือว่า ต้องมานั่งละแบกรับ ในสิ่งที่เราเป็นอะ บี้นึกถึงเพลงอะไรรู้ไหมอะ sense เรื่องเพลงมาอีกแล้ว เพลงอะไรนะสิ่งที่ฉันเป็นอะ สิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง ถูกต้องเลยอูโคตรตรงทุกคน ถ้าใครแบบว่าฟังบี้พูดไม่รู้เรื่องนะคะบอกเลยช่องนี้จะเป็นในเรื่องของเพลงแล้วบี้ก็จะใช้เซนส์ของบี้สิ่งที่ฉันเป็นของอีโบลาป่ะวะ ของไบโพล่าหรือว่า สิ่งที่ฉันเป็นของอีโบลาจริงๆด้วยลองไปฟังแต่บี้อาจจะแบบฟังเพลงเก่าๆนิดนึงนะเพราะว่าบี้แบบไม่ค่อยได้อัปเดตไม่ค่อยได้มีเวลาแบบอัปเดต song แบบเพลงใหม่ๆอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะ สิ่งที่ฉันเป็นนะคะของอีโบลาจากกันวันนี้ฉันคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็นแสดงว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจที่จะเดินออกอะคือเขาไม่ได้บี้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่แบบ ร้ายๆกับคุณนะ แต่ว่าเขามองเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้ แล้วก็เขาไม่อยากดึงคุณเข้ามา อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อยู่ในช่วงเวลาที่เขายังรู้สึกยังไม่พร้อมนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเขาเลือกที่จะทำจริงๆอ่ะ คือเขาไม่แน่ใจว่าเขาตัดสินใจถูกหรือเปล่า เพราะอะไรเดี๋ยวบี้ขอดูหน่อยนะคะ ทำไมเขาถึงรู้สึกลังเลคะ บี้รู้สึกว่ามันเป็นการเลือกมากกว่านะ มันเป็น2 choice ที่ต้องเลือกนะคะ เนี่ย ดู2ดาบ 2ไม้เท้า แล้วก็2เหรียญ เห็นป่ะ มันมี two of choice ก็คือบี้มองว่า choice หนึ่งคือการมีคุณ choice หนึ่งคือการไม่มีคุณอยู่ในชีวิต ซึ่งเท่าที่ดูจากไพ่แล้วน่าจะเป็นการที่จะไม่มีคุณออกจากชีวิตนะคะ เหมือนหันหลังให้กับคุณ มันเป็นรักสามเศร้าและความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ค่ะ คือ choice ที่เขาตัดสินใจที่จะเดินออกไป เพราะว่าคือ อ่ะ และก็2ถ้วย โอเค โอเค number one โอเค number one นะคะทุกคน มันเป็น น่าจะเขาน่าจะอาจจะไม่ได้เลือกคุณนะคะ ทุกคนดูนะ 2ถ้วยนะคะ 2ดาบ คือมึงมาทุก2อ่ะ 2เหรียญนะคะ แล้วก็2ไม้ โอเค โอเค number one yes โอเค I understand 2ทุกอย่างเลย แสดงว่ามึงมีตัวเลือกแล้วมึงไม่เลือกกู <laughs> เอ้ย ตายตาย คือแบบ เออ นะ แล้วก็ทีนี้แบบ คือมันไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์คุณมันต้องจบ เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้านะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวมีใครของเขาอยู่แล้วอะแล้วก็มันแบบมันต้องจบอะเออนะคะ ประมาณนี้ โอเค I get it ฉันเข้าใจ แล้วไพ่ queen ถือดาบกับ king ถือดาบ ไพ่คู่กันแสดงว่าเขา พอเขาตัดสินใจเลือกอีกคนนึง หรือตัดสินใจเลือกอีกทางหนึ่ง เขามาลังเลใจใช่ไหม เออ แล้วบี้รู้สึกว่าการหักดิบของเขาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ใจร้ายกับคุณมากนะคะ อาจจะแบบ บอกคุณตรงๆเลย แล้วก็ตัดชึบเลย หรือสองคือ อยู่ดีก็บล็อกไปเลย ไม่อธิบายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะคะ แสดงว่าเขาต้องเลือกอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานจะเป็นยังไงต่อ เขารู้สึก เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอะ ยังไม่ได้ dialogue เลยนะ เอาแต่เรื่องราวเนาะ แล้วจริงๆแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา เขาสับสนมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเธอเรารู้สึกเราสับสนว่ะ เราสับสนในความรู้สึกของเรา เรารู้สึกเหมือนแบบ ไม่เป็นตัวเอง ไม่เหมือนเคย แสดงว่าเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเมื่อก่อนเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มั่นคงหรือว่าเอาอยู่กับทุกสถานการณ์ แต่พอหลังจากมีคุณ นึกถึงเพลงทำไมต้องเธออะเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึกคือเหมือนคุณน่าจะไม่เหมือนคนอื่นในความคิดเขานะ ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคยอีนี่ก็ร้องไปอีก ต้องชินนะทุกคนต้องชินบี้จะเป็นอย่างไรบี้ให้บี้เป็นอย่างอื่นบี้ก็ทำไม่ได้หรอกเอาจริง <laughs> สันดานเป็นอย่างนี้ เขาน่าจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะคะ The Lover เขาก็เลยแบบรักแค่ไหนก็ต้องปล่อยไปเพื่อความถูกต้องคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน เขาสับสนมากๆเลยแบบบี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเคยแบบมีความสุขในครอบครัวของเขาหรือว่ามีความสุขกับจุดที่เขายืนอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติเขาโสด แสดงว่าเขาอาจจะเคยมีความสุขเว้ยในจุดที่เขายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบชีวิตเขาก็ปกติอ่ะก็บี้ถึงบอกว่าเพลงทำไมต้องเธอทำไมรู้ป่ะแบบชีวิตฉันมาเปลี่ยนไปเพราะรักเธอไงเข้าใจป่ะคือแบบ ตอนแรกๆอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วแต่พอแบบ พอมาเจอคุณหรือว่าพอมารู้จักกับคุณอะคือเหมือนคุณแบบไปป่วนนะคะปั่นป่วนหัวใจของเขาทำให้เขารู้สึก แปลกไปนะคะแปลกไปแบบเปลี่ยนไปเพราะว่ารักเธอนะคะ ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากที่เขาได้เจอคุณจากคนที่เคยแบบ มั่นคงในความมั่นใจกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือไดอะล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาเธอเราเจ็บนะ การที่เราทำกับเธอไม่ใช่ว่าเราไม่เจ็บนะและอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกสับสนมากๆเลยว่าเรากำลังเป็นอะไรเธอทำของใส่เราปะเนี่ย <laughs> Oh my god อะต่อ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 อะต่อ เขาอยากจะบอกอะไรถ้าเขาพูดกับคุณได้เอาเป็นประโยคแล้วทีนะ ถ้าเขาพูดกับคุณได้เนี่ยตอนนี้เลยอะเขาจะพูดอะไรถ้าพูดกับคุณได้ตอนเนี้ยเขาจะพูดอะไรมึงบอกกูมาเลย <laughs> อะถ้าจะพูดอะพูดมาเลยเซ อ๋อฮะ The Emperor โอ้ อยากจะพูดอะไร อยากจะพูดว่ารัก เขาอาจจะไม่เคยพูดว่ารักกับคุณหรือเปล่า ไม่เคยบอกว่าเขาชอบคุณมาก่อนเลย หรือเปล่าแบบไม่เคยบอกว่ารักไม่เคยบอกว่าชอบ เลยแล้วก็ถ้าเขาพูดได้บี้รู้สึกว่า เขาคงบี้ว่าเขาอะเสียโอกาสเว้ยที่จะบอกคุณไปตรงๆว่ารักอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบมันมีโอกาสแล้วอะแต่ก็นิ่งนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเขาพูดได้ก็คือเราอยากจะบอกเธอว่าเราอาจจะดูไม่เลือกเธอนะหรือเราอาจจะดูเมินเฉยเราเย็นชากับเธอเราเก็บความรู้สึกทุกอย่างเรานิ่งเราไม่เคยแบบ แม้กระทั่งวันนึงที่เธอแบบมาบอกรักเราหรือว่าเธอแสดงออกอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยแสดงออกเลยว่าเรารู้สึกอะไรแล้วเราอาจจะแสดงออกไปด้วยซ้ำว่าเราอะสนใจแต่หน้าที่การงานสนใจแต่ความมั่นคงของตัวเองสนใจแต่ชีวิตของตัวเองไม่ได้สนใจอะไรเธอเลยสักอย่างเลยไม่แคร์ความรู้สึกของเธอเราแบบ เราใช้ชีวิตของเราไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แท้ที่จริงแล้วอะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือแล้วก็เก็บมานานแล้วอะนึกถึงไอ้เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะไม่รู้ว่าใครเคยดูหรือเปล่าบ่งบอกวัยวุฒิมาก จำได้ป่ะคำพูดประโยคของน้ำอะที่บอกกับพี่โชนอะถ้าใครเคยดูสิ่งนั้นไม่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะดูนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกผู้ใหญ่มากๆจริงๆก็อาจจะไม่ได้ดูนะคะที่แบบ นึกถึงไดอะล็อกนั้นเลยอะที่พี่น้ำบอกกับพี่โชนไปอะพี่โชนเอ้ยนึกถึงเรื่องของคุณเลยอะคือพี่รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบเคยมีความรู้สึก รักคุณน่ะตั้งแต่แรกพบเลยแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับคุณแล้วรู้สึก ดีกับคุณแต่เขาไม่เคยบอกเลยอะนึกถึงไดอะล็อกที่แบบว่า น้ำรักพี่โชนน้ำรักมา3 ปีแล้วน้ำเป็นไปเป็นดัมเมเยอร์น้ำอะไรวะไอ้เหี้ยลืมน้ำเป็นอะไรวะน้ำเล่นละครเวทีน้ำลดน้ำหนักน้ำแจกตัวเขาน้ำแต่ก็เพื่อพี่โชน คือแบบเหมือนแบบน้ำทำทุกอย่างแล้ววันนี้น้ำเพิ่งมารู้ตัวว่า สิ่งที่น้ำควรจะบอกและบอกกับพี่โชนมาตั้งนานแล้วก็คือ น้ำรักพี่โชน อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาบอกเอาวันที่แบบ คือมึงมีโอกาสบอกมึงไม่บอกอะแต่แรกอะไรเงี้ยคือด้วยความกลัวด้วยแหละพี่รู้สึก เหมือนแบบเอาจริงๆการที่เขาไม่บอกคุณอะมันเป็นเหมือน safe zone อะมันเป็นเหมือน safe zone ของเขา ที่เขาเป็นคนที่แสดงออกความรู้สึกยากแล้วก็เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องบอกยังไงหรือสองเขาอาจจะเคยมีปม มาก่อนหรือเปล่าว่าถ้าเขาบอกไปหรืออะไรอย่างนี้มันจะทำให้ตัวเขาอะ เหมือนแบบต้องเสียใจอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนเป็นการ protect หรือการปกป้องตัวเองนะในความรู้สึกของบี้บี้ก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดอะไรออกไปนะคะแล้วก็ สุดท้ายแล้ววันเนี้ยเหมือนแบบวันที่ไม่มีโอกาสแล้วมันก็ยังมีอะไรติดค้างอยู่อะนั่นก็คือ น้ำอยากบอกพี่ชนว่าน้ำชอบพี่ชนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะก็คือแบบก็คือชอบคุณแหละแต่ไม่เคยบอกออกไปเลยนะคะประมาณนี้นะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คืออยากบอกชอบอยากบอกว่าจริงๆแล้วอะรู้สึกยังไงแต่ไม่เคยพูดออกมานะคะเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่เคยบอกชอบไม่เคยบอกรัก คุณเลยด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราศีลัคนานะคะอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ลัคนาราศี อุ๊ยจะบอกว่าจะเมานิดนึงมีลูกศิษย์นะคะได้ pendulum ไปแล้ว pendulum ของมี่เนี่ยมันมีบางคนอาจจะเคยเจอหลายๆที่เนาะมันมีหลายเกรดแล้วก็ หลายเกรดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการปลุกเสกหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันอาจจะราคาไม่ได้เท่ากับที่อื่นหรือยังไงแต่ว่าเราใครที่ได้ไปเดี๋ยวบี้จะสร้างกลุ่มนะคะเรียนนะคะแบบ เอาไปกลัวใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยบี้ก็จะคอยเคมคอย take care ให้คือตอนนี้มีลูกศิษย์ส่ง feedback มาแล้วเนาะบางคนได้ไปก็ยังไม่ได้ขยับเลยบางคนก็แบบ เริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วของแบบนี้บี้บอกแล้วว่าบี้ไม่ได้ขยับจริงๆแล้วก็ถ้าคุณไม่ลองก็ไม่รู้และอีกที่สำคัญที่สุดอะ มันตื่นเต้นอะมันคือใครได้ไปก็จะหลงรักอะเหมือนที่บี้หลงรักนะคะเพราะบี้ใช้มารู้จักกับ pendulum กับไพ่ยิปซีเนี่ยพอๆกันเลยแต่อาจจะไม่เคยเอามาให้ดูเพราะว่าบางคนเขาไม่เชื่อเขาก็จะแบบเอ้ยเพ้อเจ้อหรือเปล่าเพราะว่าเราใช้พลังงานจิตของเราในการดิ่ง pendulum จริงๆอะนะคะใครที่ได้ไปเท่านั้นถึงจะรู้นะว่ามันแบบมหัศจรรย์มากนะคะราศีที่ได้นะคะก็จะมีราศี กรกฎนะคะ เมษค่ะมีนมิถุนเมถุน แล้วก็ธนูนะคะกรกฎเมษธนู อะไรวะกรกฎเมษธนู มีนนะคะแล้วก็มิถุน อ่ะ Romantic Angel นางฟ้าช่วงนี้เว้ยทุกคนบาร์บี้เห็น Angel Number บ่อยมากเลยอะ <laughs> มันเป็นแบบช่วงจริงๆเนาะบางทีเราไม่เคยเห็นบางทีเราก็แบบช่วงนี้เหมือนรู้สึกว่าชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนผลาดไปเป็นอะไรหรือเปล่าแบบว่าเรารู้สึกว่าเราเห็น Angel Number บ่อยมากมีใครเคยเห็น Angel Number บ่อยๆมั่งคือช่วงนี้คือแบบเพิ่งมาเห็นนะแต่ก่อนแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เคยเห็นนะ เดี๋ยวมาดูละ ไพ่นะคะนางฟ้าอยากจะแนะนำอะไร Honeymoon ค่ะ Free yourself separation attraction ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะต้องแยกกันใช่ไหมแยกย้ายกันไปแล้วก็ปล่อยกันและกันเป็นอิสระนะคะแล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่า pay attention with the red flag คือบี้ว่าต่างคนต่างมีความรู้สึก ลึกๆอะ่ะเดี๋ยวดูซิว่า attention with the red flag มันแปลว่าอะไรแล้วก็ไม่เคยแสดงออกในความรักให้กันเท่าไหร่ คุณอาบี้รู้สึกว่าคุณอาจจะ ลองใช้เซนส์ของตัวเองซิว่า คุณรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคือหมายถึงว่า เหมือนต่างคนต่างใช้เซนส์ตัวเองอะเหมือนแบบเหมือนคุณสื่อสารกันได้เหมือนคุณอ่านใจเขาออกอะแล้วเขาก็อ่านใจคุณออกนะว่าคุณรู้สึกยังไง ลองใช้เซนส์ของตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นแบบสมมติว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย เขาใช่คู่คุณเขาก็คือคู่ของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยังไม่จบนะมันก็ยังไม่จบจริงๆอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่าเซนส์ของคุณนะมันบอกประมาณไหนแล้วก็บี้รู้สึกว่าattraction นะคะถ้าอยากให้กลับมาอาจจะมีการ meditate หรือว่าอาจจะมีการดึงดูดโดยการที่อัปเกรดตัวเองแต่งตัวตัวเองคือมันเป็นจริงๆนะ attraction เนี่ย เพราะว่าเหมือนที่พี่กำลังจะสอนในคลาสล้างแค้นแฟนเก่าเหมือนกันนะคะมันมีผลมากๆเลยนะคะถ้าเราทำอะไรแบบเดิมๆมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเนี่ยจริงๆมันดึงดูดพลังงานดีๆจริงๆนะแล้วก็free yourself ก็ลองแบบถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วง healing นะคะลองกินน้ำเย็นหรือว่าลองไปเที่ยวสถานที่ที่มีน้ำดูนะคะมันอาจจะทำให้คุณ relax ขึ้นหรือว่าความรู้สึกคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกกับเขานะคะ บี้ชอบนะเวลาที่บี้แบบพลังงานเต็มๆแล้วมาอัดคลิปอะ คือบี้รู้สึกว่าคนดูก็สัมผัสได้คำพูดคำจาของเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะโฟลว์นะคะ อยากให้เธอบอกว่ายังรักกันเหมือนเคยนะคะ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะดึงดราม่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอรู้ไว้ว่าเธอสำคัญสำหรับฉันนะ เดี๋ยวมาดูเพนดูรัมกันนะคะใครที่อยากได้เพนดูรัมตอนนี้กำลังรอน้องเข้ามานะคะหุยของมาเท่าไหร่หมดเท่านั้นเลยทุกคนสีชมพู สีอื่นนะคะเริ่มมาแล้วสอบถามได้นะคะสีอื่นเริ่มมาแล้วแต่จะมีรูปทรงที่ต่างกันนะทุกคนต้องถามมานะคะรูปทรงนี้กำลังจะศูนย์นะคะ บี้ก็จะพยายามหาให้แบบพลังงานดีๆนะคะเพนดูลัมของบี้ดูดิ่งแน่นอนอันนี้ confirm แล้วก็ มันก็ต้องใช้พลังอันนี้สีชมพูนะคะสีชมพูจะเป็นสีที่ฮิตที่สุดจริงๆคนที่ชอบดูดวงหรือว่าคนที่แบบไอเนี้ยของมันต้องมีนะแล้วก็ นั่นนะคะอันนี้จะบูชาหนึ่งเสริมเสน่ห์นะคะแล้วก็เสริมในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าคุณจะมีความรักยังไงโสดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ rose quartz เนี่ยเพื่อนบี้ใช้ปุ๊บเนี่ยคือดึงดูดความรักมากดูเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็แบบโห ทักทั้งวันทั้งคืนนะคะบี้ก็เลยแบบอู้เปลี่ยนไปมากเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่เคยมีเลยแห้งมากเหมือนมหาสมุทร ที่แห้งแล้งนะคะแต่ว่าพอแบบบูชานะคะหินก็จะช่วยนะคะดึงดูดความรักเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเพนดูลัมเนี่ยยังสามารถดิ่งทำนายได้นะคะ ทักมานะคะใน LINE แอดนะคะทักมาถามว่ามีรุ่นไหนบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทุกคนเหมาพี่ไปหมดเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ย ไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีว่ารุ่นไหนตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึง10ชิ้นนะคะ คือมีเท่าไหร่ก็คือลูกศิษย์เหมาไปหมดเลยงงมากนะคะ อะคือของมันต้องมีจริงๆทุกคน มันไม่ใช่แค่บูชาอย่างเดียวอะมันช่วยทำนายดวงได้ด้วยอะ ไว้สำหรับช่วงเวลาเราฟุ้งซ่านแล้วเราต้องการคำตอบด่วนๆอะไรเงี้ย มาดูกันนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะว่าคำตอบคือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าใช่ขยับหน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ จริงๆไม่อยากมี3ช้อยนะคะ ว่าบางทีหรืออาจจะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็น เราเป็นคนชัดเจนอะเราไม่ได้อยากให้แบบอยู่ตรงกลางนะคะ เราอยากให้เป็นอะไรที่แบบใช่หรือไม่ใช่มึงบอกมาเลยอะไรอย่างงี้ โอเคคำตอบคือใช่นะคะ อันนี้น้องดิ่งเองนะ คุณต้องลองได้ไปจริงๆอะคุณถึงจะรู้ว่าแบบมันปังมากแม่ ของบาร์บี้รับรองนะคะว่าดิ่งแล้วก็เป็นหินแท้ด้วย แล้วก็แบบ เราคัดเกรดมานะ จริงๆก็เหมือนตามตลาดแหละทุกคน คือหินมันก็จะมีแบบหลายเกรดหลายราคาใช่ไหม มันแล้วแต่คุณว่าแบบศรัทธาในอาจารย์คนไหนหรือว่า ชอบอะไรแบบไหน คือมันไม่เหมือนกันนะคะ ของแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ หยุดค่ะ คำตอบคือใช่นะคะ คลิปนี้เหรอ เขาเสียดายคุณใช่ไหมถ้าใครอยากให้เขาเสียดายก็ ลองอวยพรมาด้านล่างแล้วกันนะคะ พลังงานจะได้จูนกันเนาะ ขอให้เขาเสียดายเราด้วยเถอะสาธุ หรือไม่ก็ ขอให้คลิปนี้เป็นของเรานะคะ เหมือนเดิม กติกาเดิมนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานคุณตรง แล้วก็ต้องการในสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัว อยากเรียนคลาสไหน หรืออยากซื้อของ แอดไลน์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ